แรกครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ว่านี่ถือว่าเป็นข่าวดีกับเกษตรกรที่ปลูกข้าวด้วยนะครับเพราะว่าเราสามารถทำนาปรังโดยที่เราไม่ต้องไปห่วงในเรื่องของปริมาณน้ำที่จะเพียงพอหรือไม่นะครับในช่วงหน้าแล้งปีนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับก็แจ้งข่าวดีนะครับบอกว่าปีนี้มีปริมาณน้ำทำนาปรังทั่วประเทศครับอยู่ที่ 10 กว่าล้านไร่นะครับเพิ่มจากปีที่แล้ว 1.2 ล้านไร่ครับ เรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมทางด้านของศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แถลงการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งเพื่อการเพาะปลูกปี 2567/2568 นะครับเขาบอกว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยโดยกรมชลประทานได้มีการเตรียมแผนบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งเพื่อการเพาะปลูกในปีที่ผมได้บอกไปนะครับ 67/68 ระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 ภาพรวมทั้งประเทศครับโดยการบริหารจัดการปริมาณน้ำต้นทุนในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กที่มีปริมาณน้ำใช้การอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากรวมทั้งสิ้นครับอยู่ที่ 44,250 ล้านลูกบาศก์เมตรอันนี้เป็นข้อมูลในวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็พบว่าปริมาณน้ำมากกว่าปีที่ผ่านมาถึง 3,863 ล้านลูกบาศก์เมตรทำให้สามารถเพิ่มพื้นที่การเพาะปลูกได้อีก 1.2 ล้านไร่ครับรวมไปถึงแผนการเพาะปลูกข้าวนาปรังทั่วประเทศด้วยนะครับในปีนี้เนี่ยอยู่ที่ 10 กว่าล้านไร่เลยแหละครับ
ค่ะซึ่งก็มีการวางแผนจัดสรรนะคะน้ำฤดูฝนค่ะปี 2568 จำนวน 29,170 ล้านลูกบาศก์เมตร และก็มีการสำรองไว้ใช้ในต้นฤดูฝนค่ะปี 2568 จำนวน 15,080 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะซึ่งจากการสำรวจเบื้องต้นค่ะก็พบว่าในบางพื้นที่เกษตรกรนะคะก็สามารถทำนาปรังต่อเนื่องจากนาปีได้ตั้งแต่ก่อนวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ไปแล้วกว่า 0.75 ล้านไร่ค่ะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ 0.55 ล้านไร่ โดยใช้ประโยชน์นะคะจากน้ำช่วงน้ำหลากในการเพาะปลูก ขณะที่ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็ได้มีการสั่งการให้เร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาให้แล้วเสร็จก่อนแผนที่วางไว้ เพื่อให้เกษตรกรนะคะสามารถเริ่มเพาะปลูกนาข้าว ข้าวนาปรังได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยให้การปรับปฏิทินการเพาะปลูกมีประสิทธิภาพ พร้อมรองรับการเก็บเกี่ยวให้ทันก่อนเข้าสู่ฤดูน้ำหลากในปีถัดไปด้วยค่ะ
ครับผม